สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในรายการเช้านี้ที่โคราชค่ะวันนี้ดิฉันอยู่ที่วัดโนนนางแก้วตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้นะคะก็ใกล้ที่จะถึงวันผู้สูงอายุแล้วนะคะ สิบสี่ เมษายนซึ่งวันนี้ที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าศูนย์อนามัยที่ห้านะคะเขาได้มีการจัดกิจกรรมที่จะดูแลสุขภาพนะคะของผู้สูงอายุค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการช่วยเหลือตัวเองนะคะถ้าหากว่าอายุมากไปแล้วเนี่ยนะคะกับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็วันนี้เขามีกิจกรรมในการเข้าฐานแต่ละฐานกันด้วยซึ่งกิจกรรมต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะบรรยากาศของใต้ศาลาหรือว่าศาลาการประเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนาะเขากำลังมีการสรุปนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้แต่ว่าโครงการนี้นะคะมีความเป็นมาเป็นไปยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ที่มาดูแลโครงการนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องพี่น้องนะคะโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่
พี่น้องค่ะค่ะ อ๋อ โครงการนี้มันเป็นสืบเนื่องมาจากเป็นนโยบายของกรมอนามัยอะค่ะ ที่เขาจะสนับสนุนผู้สูงอายุ
ค่ะ
ในปีนี้เป็นปีที่เขาชูประเด็นเรื่องของผู้สูงอายุอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วนโยบายนี้ก็ลงมาสู่ศูนย์อนามัยที่ ห้า แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโดยคุณหมอสุเทพเพชรมากเนี่ย ท่านมีนโยบายที่จะทำเรื่องชุมชนต้นแบบเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยพี่ก็เลยมีความมีความมีจุดมุ่งหมายว่าการทำโครงการนี้คือเราจะดูผู้สูงอายุอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุมันมีจะมีหลายประเภทนะคะ มีทั้งผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ผู้สูงอายุที่ติดเตียงอะนะคะกลุ่มอัมกลุ่มอัมพาตอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่ากลุ่มที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราไม่มักจะไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นดังอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าโครงการนี้เราเรามาทำเรื่องของการหลักสูตรเสริมพลังการดูแลผู้สูงอายุโดยแกนนำเยาวชน
ค่ะ
แล้วก็เอ่ออสมแล้วก็สิ่งสำคัญที่เรายังไม่เคยทำเลยก็คือพระสงฆ์นะคะ ที่เราดึงเข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้
ค่ะ
เพราะเราต้องการเสริมพลังให้เขามีกำลังใจ แล้วก็มีแนวคิดมุมมองที่ดี
อืม
ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อจากที่เราเห็นเนี่ยก็คือมีทั้งผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนนะคะแล้วก็มีอสมแล้วก็เห็นที่เป็นเด็กอายุไม่มากนักก็คือเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานของผู้ที่มีผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
จะดูแลยังไงสำหรับผู้ป่วยเหล่านั้นที่ที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ใช
คือเอาน้องๆกลุ่มนี้มา
่
รับการเรียนรู้มาฝึกอบรมต่างๆตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยที่เราเข้ามาที่ตำบลหนองงูเหลือมเนี่ยนะคะเป็นโครงการเหมือนนำร่อง
ค่ะ
ตำบลแรก
ค่ะ เป็นคน ตำบลแรกที่เท่าที่ เท่าที่เราสำรวจในเขตของ
อืม
ในเขตรับผิดชอบของศูนย์อนามัยที่
ค่ะ
ห้า นะคะจริง
อ่า
ๆ แล้วมันมีโครงเรื่องของ พสส ก็คืออาสาสมัครการดูแลผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะทำไปเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มวัยทำงาน แต่ของพี่เนี่ยจะรวม
อา
คือของพี่มีแนวคิดร่วมกับของหน่วยที่ทำงานนะคะ ศูนย์หน่วยว่าเราน่าจะแบบเอาบูรณาการ เพราะเราไปมองไปที่ว่า คือเด็กเนี่ย ถ้าเด็กวันนี้เราไม่ถูกปลูกฝังให้เขาดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
อนาคตเด็กเหล่านี้ก็จะเดินห่างไกลผู้สูงอายุไปเรื่อย ๆนะคะ
อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในว่าเป็นยังไงกันดีกว่านะคะซึ่ง
อืม จ้ะ ค่ะ
ในแต่ละฐานมีทั้งหมดห้าฐานด้วยกันในแต่ละฐานไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะได้
โปรแกรมค่ายกิจกรรมปลูกฝังค่านิยมอย่างเข้าใจในการดูแลสภาวะสุขภาพและคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุภาคีค่ายระดับแกนนำชุมชนพระสงฆ์และเยาวชนโดยในการให้ความรู้นี้ประกอบไปด้วยห้าฐานหลักๆที่สามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุในเบื้องต้นได้ ฐานที่หนึ่งทักษะชีวิตตามบทบาทของผู้เข้ารับการอบรมโดยเน้นในเรื่องของการให้ความรู้เบื้องต้นและทักษะต่างๆฐานที่สองอุปกรณ์เสริมเพื่อคุณภาพชีวิตโดยให้ผู้ป่วยได้เรียนรู้การใช้อุปกรณ์เช่นไม้เท้าขาคู่เพื่อให้ทราบถึงวิธีที่ใช้อย่างถูกต้อง ฐานที่สามออกกำลังกายแบบวิถีชุมชนเมื่อผู้เข้ารับการอบรมนำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวในชีวิตประจำวันมาออกกำลังกายได้ก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นฐานที่สี่คิดดีชีวีสุขสันต์เป็นการให้ความรู้ในด้านความคิดการมองโลกในแง่ดีเพื่อส่งเสริมให้สุขภาพจิตที่แข็งแรงและฐานสุดท้ายฐานที่ห้าเมนูห่างไกลโรคซึ่งเป็นฐานที่มีความจำเป็นและสำคัญที่สุดในการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกาย เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้มาดูฐานแต่ละฐานนะคะของกิจกรรมในวันนี้แล้วฝนก็ยังตกลงมาแบบโปรยปลายทำให้บรรยากาศของการอบรมในครั้งนี้นะคะรู้สึกว่า ร่มเย็นนะคะเหมาะสำหรับเป็นวันที่จะใกล้วันผู้สูงอายุแล้วก็เข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของกิจกรรมค่ะว่าวันนี้นะคะผู้ที่ได้มาอบรมนะคะได้ความรู้อะไรไปบ้างเราอยู่กับคุณยายทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายมาอบรมในวันนี้เนี่ยได้ความรู้อะไรบ้าง
ได้ได้รู้เรื่องอาหารเรื่องการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
การออกกำลังกายแล้วก็การดูแลคนไข้คนที่ป่วยเดินไม่ได้
อืม อ๋อ
ค่ะ
คุณยายเป็นอสมหรือเปล่าคะ
เป็นผู้นำแม่บ้านค่ะ
เป็นผู้นำแม่บ้านนะคะคือเราเป็นผู้นำเนี่ยเราก็จะต้องรู้หลักพวกนี้แล้วก็เอาไปบอกต่อลูกบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วคุณยายล่ะคะคุณยายเป็นอสมหรือเปล่า
ให้เป็นจ้ะ
ไม่เป็นนะคะ
เป็นคนเป็นคนผู้สูงอายุจ้ะ
เป็นผู้สูงอายุนะคะคุณยายเวลาเดินเหินเนี่ยสะดวกไหม
เดินก็ไม่ค่อยสะดวกจ้ะ
ไม่ค่อยสะดวก
จ้ะ
อ่า
แล้วออกกำลังกายบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยออกได้ไม่หลายๆ
อ่าแล้วเวลาที่เราอบรมแล้วเนี่ยเขาให้ความรู้อะไรกับเราบ้าง
จ้ะ ความรู้รู้จักการปฏิบัติตัวเองแล้วก็ทำจิตใจให้สบาย
อ่า ค่ะ
ให้รู้หลายอย่างอาหารการกินยายก็รู้
อืม
ให้กินไม่ควรกินอันไหนควรกินอันไหน
ค่ะ
จ้ะ นั่นแหละ
อ๋อก็คือตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองแล้วเข้าใจไหมเวลาที่เขาอธิบายแต่ละอย่างมา
นั่น เข้าใจบ้างจ้ะ
เอาเขาว่าเก่งได้
อืม
เข้าใจ
แล้วคิดว่าทำได้ไหม
เอาเก่งได้เหมือนกันเนาะต่อไปจะเป็นผู้นำ
ทำทำได้ไปบางอย่าง
อ่า
ในวันข้างหน้า
ทำได้เป็นบางอย่าง
<laughs> จ้ะบางอย่างจ้ะ
เอาอะไรนี้เพราะว่าเกิดขึ้นหมู่บ้านจะไป
ทำไม่ได้หมด จ้ะ
อ๋อทำไม่ได้หมดเนาะ
เจริญ
จ้ะ
เงินมันจะหดหาย
แล้วคุณยายคิดว่าที่เขามา
เอาผู้ชายก็ได้
ให้ความรู้แบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่น้อยนะ นะข้อห้าข้อสี่นี่มันจะผ่านไปแล้วนะ
รู้สึกสบายใจขึ้นปฏิบัติ
อืม
เอาเชิญ
ตัวได้
ค่ะ
มาลองดู
ตามตามธรรมดาปฏิบัติปฏิบัติอยู่แล้ว
ไม่กล้า เอานำ
นี่ก็มาทำอีกก็
อืม
เสนอ
เพิ่มขึ้นอีก
อะไรก็ได้
ค่ะ
เพิ่มความรู้อีก
คิดแล้วแก้ใหม่ได้ไม่
จ้ะ
อืมค่ะ
เป็นไร
ถ้าเห็นหมู่เห็นพวกเขาหลายคน
เอาได้ไหม
<laughs> ในกลุ่ม
เออ
ไม่ได้เนาะ
กัน
อ่า
จ้ะ
ค่ะ
นะครับผม
แล้วสำหรับคุณยายล่ะคะรู้สึกยังไงเวลาที่เราได้รับเอ่อตำตำบลนี้ได้รับคัดเลือก
นายบุญสมเสกวา หัวหน้ากลุ่มที่สี่ ครับ ก็ได้รับความรู้
เป็นนำร่องก่อนว่าเราจะมา
ห้าฐาน
ทำเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุ
ร่วมเดินและ ฐานที่หนึ่งนะครับที่กลุ่มที่สี่เข้าไปคือฐานที่สี่
ที่ตำบลหนองงูเหลือม แล้วเราก็เป็นกลุ่มแรกที่ที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้
ฐานที่สี่นั้นได้รับความรู้จากคุณหมอ
ก็ มีความรู้สึกดีใจภูมิใจ
คือการทรงตัวในการ
ค่ะ
ที่ได้รับความไว้วางใจให้
เดินนะครับ เดินแรก นะครับ
ทำหน้าที่ในการ
อันดับแรกก่อน เดินกับเท้า
รับความรู้จาก
อันดับที่สองเดินถอยหลัง
คณะวิทยากร
อันดับที่สามเดินไขว้
ค่ะ
ค่ะ
ขา
อืม
อันดับที่
ก็
แล้วแล้วคิดว่าการที่เราเข้าในแต่ละฐานหรือว่าการได้รับความรู้ในแต่ละฐานเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของของผู้คนในในตำบลได้มากน้อยแค่ไหนคะ
สี่เดินเลขแปดมีครับที่เป็นคนครับผ่านไปฐานที่สี่ นะครับ ต่อไปฐานที่ห้า นะครับฐานที่ห้า ได้รับสิ่งดีจากเพื่อนฝูง
ได้ค่ะได้มากเลยค่ะ
คุณยายชอบฐานไหนเป็นพิเศษไหม
ผมได้นะครับ หนึ่งแหวนทอง
ชอบฐานที่ที่สามที่เรื่องอาหารค่ะ
สอง ความดี สาม
อืมเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดใช่ไหมคะแล้วคุณยายล่ะคะชอบฐานไหน
สุขภาพ ให้ดีที่สุดสี่
ชอบทาน
ได้สิ่งที่ถูกใจผมคือกระโถนนะครับ
ไม่ หมอคุณหมอให้บอกว่าชอบทานอยู่แล้ว ไม่เผ็ดจัดเค็มจัด
ฐานที่ห้า
ไม่มันจัด
ครับต่อมากลับมาฐานที่หนึ่ง
กินผลไม้จ้ะ
นะฐานที่หนึ่ง
คุณหมอมาแนะนำให้กิน
ก็ได้รับความรู้จาก
จ้ะ กินแบบนั้น
ก็คิดว่าทำได้ใช่ไหม
คุณหมอหลายๆอย่าง แล้วก็วางแผน
ทำได้
<laughs> ทำได้ทั้งสองคน
ที่เราทำได้จ้ะ
ว่าฐานฐานที่สี่
ทำได้ทำได้
ทำได้จ้ะ
พวกเราเมื่ออบรมเสร็จไป
อ่าโอเค
กล้วยเป็นกล้วยเป็นแตงโมเป็นมะละกอเนี่ยก็
แล้ว ในเดือนมีนาคม
อ้
กินทุก
เราจะมี
าว
วันจ้ะ
แผน
อยากให้คุณยายฝากอะไรถึงผู้สูงอายุเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบสี่นี้ก็เป็นวันผู้สูงอายุแล้วนะคะแล้วก็วันสงกรานต์อยากจะให้ฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องที่ชมเราอยู่ตอนนี้ค่ะ
ทำยังไงบ้างที่จะออก เยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุ ขอ ของมิถุนาเนาะ เมษา
พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนผู้สูงอายุเรา
มีนาเมษา พฤษภาเนาะเดือนหน้าเดือนพฤษภา
ควรปฏิบัติตนให้ดี
ผิดขออภัยนะครับพูดผิดพูดใหม่
ในมีอารมณ์ดีให้มีอารมณ์ดี
นะครับไม่เป็นไร เมษาพฤษภานะครับเดือนหน้า
ไม่เครียด <laughs> ไม่ต้องเครียด
ทางกลุ่มที่สี่วางแผนไว้เฉพาะอสม
เออ ทานอาหารให้ถูกส่วน
อยากจะดูแลผู้ป่วยติดเตียงบ้าง
อืม ให้ครบห้าหมู่
คนใกล้ชิดที่อยู่คนเดียว
<laughs> อ่าแล้วคุณ
นะครับ
<laughs> แก่แล้วจ้ะ
ยายล่ะ
ขาดผู้ดูแล
ค่ะคุณยายล่ะคะมีอะไรฝากถึงอ่า
จะต้องไปนั่งพูด
ค่ะ
นั่งคุย
ประชาชนที่ดูเราอยู่
ฝากถึง
นั่งแนะนำ
ตอนนี้
ประชาชนที่
ให้กำลังใจท่าน
แบบ
ส่วนผู้นอนติดเตียงช่วยตัวเองไม่ได้
ว่ามีมีผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงก็อยากให้ลูกหลานที่อยู่ในบ้านสนใจดูแลให้กำลังใจค่ะ
อสมที่บ้านทุกคนสามารถทำได้อสมทำได้ไหม ทำได้
เพราะว่าท่านก็เหมือนพระประธานในบ้าน
นั่นคือแผนที่หนึ่ง ส่วนเยาวชนแผนที่สองทำอะไรไม่ได้ก็บอกว่าเออ
ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะหรือว่าคนที่เรารู้จักหรือว่าบุคคลที่
ฉันเกิดมายายเลี้ยงฉันตาเลี้ยงฉันมาตั้งแต่น้อยไม่เคยทำอะไรเลย ฉันพอทำได้หนึ่ง ล้างชาม สองหุงข้าว สามกวาดบ้าน
เราไปพบเห็นนะคะก็ขอให้ดูแลเขาให้ดีที่สุดด้วยก็แล้วกันเพราะว่าผู้สูงอายุนี่ก็เหมือนเป็นพระ
สี่ตักน้ำให้กินเวลาหิวเวลาป่วยนะครับ ครับต่อไปก็ฐาน
ในบ้านของเรานั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ค่ะ
ฐานที่สองเนาะฐานที่สอง
คุณยายทั้งสองคนมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะ
นะครับก็ได้รับความรู้จากคุณหมอ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
เกี่ยวกับ นะครับ
ในส่วนของกิจกรรมก็คงดำเนินต่อไปนะคะและก็คาดว่า
ผู้ป่วยอาจที่มี อาการผิดปกติเช่น
ยังคงมีการอบรมสำหรับผู้สูงอายุในหลายๆอำเภอนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ
ผ่าเข่า ขาหัก อย่างนี้นะครับ เราก็มีอุปกรณ์นะครับการช่วย
หนึ่งครั้งแรกที่มีการเริ่มต้นและก็แน่นอนว่าการติดตามผลก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงติดตาม
คือ ไม้สี่ขา และไม้เท้านะครับ และส่วนที่สามก็คือรถเข็นช่วยผู้ป่วย
กิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบตลอดนะคะในรายการเช้านี้ที่โคราชค่ะวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขึ้นเตียง ลงจากเตียง นะครับก็ได้รับความรู้จากคุณหมอนะครับเป็นฐานที่สอง ส่วนฐานที่อะไรนะ ฐานที่สามคือฐานโภชนาการอาหาร
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
นะครับก็ได้รับความรู้จากคุณหมอผู้สูงอายุ